สวัสดีครับผม มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับผมกับทุนที่หนึ่งพันบาท วันนี้ครับเหมือนเดิมครับ เอาเล่นเว็บเทพซ่าครับ มาครับ ปรับไปเลย ทุนหนึ่งพันครับ ขอเป็ดเยอะๆนะครับผม มาพร้อมกับสาวถ้ำ ไม่ครับ ยี่สิบกำลังสวย ขอแตกหนักๆเลยครับผม เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ดินนิ่มๆ เข้าหน่อยครับเข้าหน่อยครับ อ่า สวยเลย มาอีกครับมาอีกครับ อ่า มาอีกเลยอย่างเงี้ย อ่าได้อยู่ครับได้อยู่ มาอีกเปล่า ไม่มาแล้วครับผม ได้มาสี่ร้อยสามสิบหกบาท กำไรครับกำไร อ่า ตัวสิงมาสวยเลย หมื่นแปดร้อยบาท คุ้มไปเลยครับผม
I don't wanna lie, can we be honest? Right now while you're sitting on my chest, I don't know what I'd do without your comfort. If you really go first, if you
ไม่ต้องเข้า free spin ก็ กินเยอะๆได้ครับผม เอฟซาเจ็ดเจ็ดเท่านั้นครับ
Without you like night and day, we didn't repeat every conversation. Being with you every day's a Saturday, but every Sunday you got me praying. Don't you ever leave me, don't you ever go.
นี่แหละ นี่แหละ
On T V, I know how it goes.
สามสิบ ขออีกสักหมื่นหนึ่งได้ไหม มันต้องมาแล้ว
Don't leave me alone, don't leave me alone.
ฮึบ ฮึบ อ่า มาไม้เดียว อะไรกันเนี่ย มาอีกไม้แล้ว อ่า เริ่มมาครับ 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 ตายเกือบสามพันครับ ยังได้อยู่ครับ ยังเอาอยู่ครับผม เอาเปล่า ถ้าเข้าก็แจ่มเลยนะครับผม อ่า สวนเลย รอชมเลยครับ รอชมเลย อ่า มานิดหน่อยครับผม สวยเลย สามพันครับ กินนิ่มๆครับ อีกนิดครับ อีกนิด จะได้สองหมื่น อ่า ถึงสองหมื่นแล้วครับ สบายสบายครับ เท่านี้ก็ พอแล้วครับผม ทุนหนึ่งพันครับ แตกสองหมื่น เทปซาเจอเจ็ดพันนะครับผม โอเคครับผม ผมขอตัวลาก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ